ก็สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เพลงก็จะมาเล่น map M&M Tower กันนะคะ ทุกคนก็ไปเจอมานะคะ แล้วก็อยากจะเล่นนะคะ แล้วก็จะไปเล่นกันเลยนะคะ ที่จริงเนี่ย map เนี้ยเพลงก็ได้มาเล่นแล้วแต่ยังไม่ได้มาถ่ายนะคะ ก็จะไปเล่นกันเลยนะคะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ ใครอยากไปเล่นก็สามารถไปเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสปริง ให้ด้วยนะคะ ทุกคนเลยเนาะก็จะใช้สปริงบ้างไม่ใช้บ้างเนาะก็มาดูกันว่าคลิปนี้เนี่ยจะตกเยอะแค่ไหนแล้วจะกี่นาทีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะกี่นาทีเนาะอุ๊ยมีคน add มาแต่เราจะไม่รับ add เพราะว่ากลัวมันจะเต็มเกินนะคะเผื่อ FC แบบจะขอเป็นเพื่อนเนาะโอเคก็จะไปกันต่อเลยนะคะ เราก็แบบว่าหา map แบบจะมาเล่นให้ทุกคนดูเลยเนาะโอเคไปกันต่อเลยนะคะใครอยากมาเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะคะ พิมพ์ว่า M and M แล้วก็พิมพ์คำว่า Tower ได้เลยนะคะ Tower เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเจอนะ อุ้ยตกเลยนะคะ เราก็จะมาใช้สปริงกันเลยนะคะ เขาให้สปริงมานะ เป็นสปริงแบบว่าสูงนะคะ แบบ ไต่ไปได้เนาะก็เขาไม่ได้ให้สปริงแบบว่าความเร็วมาให้ก็ดีแล้วล่ะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ โอเค ไปกันต่อเลยเนาะแบบนี้เนี่ยเคยมาเล่นแล้วนะคะ มาเล่นก่อนที่แบบจะทำคลิปด้วยซ้ำนะคะ แบบนี้เนี่ยพอเวลาเราเล่นไปแบบว่าถึงเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะมีแบบว่าหอคอยเล็กๆให้เราเล่นกันอีกนะคะ แต่ก็ไม่ไกลมากมายนะคะ ก็ จะมาเล่นกันนะคะ นี่มันสามารถข้ามได้นะคะ ชอบข้ามมากก่อนจะมาเล่นนะคะ ก็มาเล่นแบบว่าดูก่อนว่าแบบเฮ้ยมันน่าเล่นไหมนะคะ แล้วก็ต้องดูแมปที่แบบคนเล่นเยอะๆด้วยเนาะเพราะว่าแบบเพื่อนมันไม่สนุกนะคะ ก็สนุกอยู่เนาะเล่นเล่นเพลินๆนะคะ ทุกคนเลยเนาะ โอเคไปกันต่อเลยนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเพลงจะไม่ใช้สปริงนะ เพราะว่ากลัวตกลงไปนะคะ ตกลงไปนี่คือแบบโอ้โห ขึ้นต้องแบบขึ้นใหม่ตรงนี้ก็จะไม่ใช้นะคะ ก็ไปกันต่อเลย ตรงข้ามเนี่ยมีหอคอยแบบว่าสีดำขาวด้วยเนาะ ตรงนี้ก็จะใช้สปริงนะคะ มันสูงเนี่ย ตรงนี้มันสามารถขึ้นไปข้างบนได้เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันขึ้นได้เราก็จะขึ้นไปนะคะ เพื่อให้คลิปมันเนี่ยไม่แบบยาวเกินเนาะนี่แล้วก็ขึ้นไปเลยนะคะ โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ ตรงไหนที่สามารถลัดแบบว่าขึ้นไปสูงๆได้ก็จะลัดเอานะโอเค ไปกันต่อเลยนะคะ ก็ขึ้นมาสูงแล้ว ถ้าเราตกลงไปนี่คือแบบ โอ้โห ตายแน่เลยอะทุกคนแบบอุตส่าห์ขึ้นมาสูงแล้วนะคะ โอเค ไปกันต่อเลยตอนนี้2 นาทีแล้วนะคะ โอเค ไปกันต่อตรงนี้สามารถลัดได้เนาะโอเคอย่าพึ่งนะ กลัวตก โอเค ตรงนี้สามารถลัดได้เนาะโอเค โอเคนะคะ ก็นี่นะคะที่บอกไปว่าหอคอยอันเล็กนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะโอเค เราจะไปกันต่อเลยนะคะ save กันก่อนเลยแล้วก็ไปกันเลย แต่หอคอยนี้จะใช้นั่นนะคะ สปริงด้วยไม่ใช้บ้างเนาะก็ลองไม่ใช้สปริงดูนะคะ จะตกไหมอะทุกคนเป็นหอคอยเล็กๆนะคะ แต่ก็จะใกล้ถึงแล้วเนาะพอหอคอยเล็กเล่นเสร็จปุ๊บมันก็จะถึงแล้วนะคะ ไปเล่นมาเนาะไปลองเล่นมาก่อนที่จะมาทำคลิปนะคะ โอเค ไปกันต่ออุ้ยไปกันต่อเลยนะคะ ถ้ามันตายเนี่ยมันก็จะ save แบบว่าอยู่ตรงหอคอยเล็กต่อนะ เนี่ยตรงนี้เพียงเคยตกตายด้วย อุ้ยตกลงมาโอเค ไปกันต่อนะคะ โอเค ใช้สปริงเลยเนาะโอเค ขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ตรงไหนล้อได้ก็ล้อนะคะ นี่แล้วก็อุ้ยตรงนี้มันล้อได้เมื่อกี้นั่นแหละตรงนั้นอุ้ยโหโดนเลยอะ โอเค ไปกันต่อเลย ตรงไหนล้อได้ก็จะล้อเลยเนาะ อุ้ยโหทุกคนตกลงมาอีกแล้ว รอบที่ 1,140 อุ้ยล้อเล่นนะคะ ยังไม่ถึงเลย 1,000 เลยเหรอ โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนี่มันล้อได้โอเคตรงนี้โหถ้าสูงนี่คือแบบไปข้างบนได้เลยนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร กลัวตกอะดีอีกนะคะ ถ้าตกแบบหอคอยอันใหญ่อะโห ไปเริ่มใหม่เลยนะทุกคน โอเคไปกันต่อนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงหรือยังนะคะ4 นาทีแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปกันต่อเลยนะคะโอ้ยจะใกล้ถึงยังอะทุกคนโอเค มีคนแอดมาก็ไม่ได้รับนะคะ โอเค ตรงนี้มันสามารถเลาะได้โหเลาะมาเลยก็ใกล้ถึงแล้วอุ้ยเกือบตกเมื่อกี้เราเกือบตกนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ข้างหน้าเรานี่เอง ไปกันต่อเลยฮู้จะถึงแล้วนะคะ ก็ นี่อุ้ยกระเดียมหืม โอเค ก็ถึงแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยถึงแล้วเนาะใครอยากมาเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้เลยนะคะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ กับหอคอย M&M TOWER นะคะ ใครอยากมาเล่นก็สามารถมาเล่นได้ก็ให้ดูหอคอยแบบใหญ่ๆไม่ได้ทุกคนกลัวตกนะคะ ตรงนี้ก็ดูไม่ได้เนาะโอ้ยดูไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพลงด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนเลยเนาะมาเล่นกันได้นะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ช่องเพลง channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งมาด้วยนะคะทุกคนเลยนะ กดมากันมาเยอะๆนะ